ดีแล้วมาสองอ่าสองครั้งแล้วมาทำงาน
ครับผม
งานแรกที่มีน้องต้นข้าว
ครับ
ช่วงหลายเดือนก่อน ประมาณนี้ก็มาทำบุญวันเกิด
อ๋อ ครับผม
หลวงพ่ออายุห้าสิบเอ็ดปี
งานอายุวัฒนะ
ครับครับใช่ใช่
วันนี้
ก็มี ผม ผมฟรีนะ ผมฟรีดนตรี
เอ้า มันรู้สึกว่าจะคนคนละเดือนนะพี่
คนละเดือน
ใช่ไหม
ใช่ สิบเจ็ด
อันนี้ป้ายป้ายคนละเดือนไหม
อ่าใช่ป้ายเก่าป้ายเก่า
อันนี้ป้ายเก่าเนาะ
ป้ายเก่าป้ายเก่า
อันนี้ป้ายเก่า
ใช่ครับป้ายเก่าสิบเจ็ดพฤษภาคมไหม
อ๋อ
อยู่ข้างในมันมีป้ายข้างในพี่ไปดู
เออ
พร้อม ครับ
ได้ครับพี่ไปแล้วกันเราไปดูไป
อ่ะ
อันนี้เป็นป้ายเก่าเดือนเดือนที่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ ป้ายเก่าที่
อ๋อ เดือนเดือนที่แล้วน้องก็มากับวงศรสุพรรณโชว์
เมื่อคืนนอนพักสบายดีไหมครับ
โอ้ แอร์เย็นมากเลยเมื่อคืน เอ้าทำไมแอร์เย็นล่ะ
นี่เขาล้างใหม่
อ๋อเขาล้างมาใหม่แล้ว
ล้างใหม่บอกแอร์ไม่เย็น
อ๋อ ที่แรกแอร์ไม่เย็น เมื่อคืนนี้เย็นฉ่ำเลย
นี่มีงาน
ครับผม
ร้านค้า
อ๋อ นี่คือชื่องาน นี่ครับ วันนี้ อ่า งานอายุวัฒนมงคล ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับ นี่ครับทุกคนครับ ก็ นี่ครับ งานวันนี้ที่น้องต้นข้าวจะมาแสดงวันนี้ครับ วันที่ สิบสอง ตุลา สองห้าหกแปด เนาะ นี่ฮะ ก็จะเป็นนี่เลย เป็นงานอายุวัฒนะนะครับ ซึ่ง วันนี้ชมฟรีคอนเสิร์ตตลอดงานนะครับ น้องต้นข้าวสุปรียานะครับ แล้วก็ นี่ครับ ช่วงเช้าก็จะมีบรรยากาศงานมามอบทุนการศึกษา นะครับ วันนี้น้องขึ้นกับวงชาญชัยวอเทคนะฮะ ชาญชัยวอเทคนะฮะ วง วง วงดนตรีนะครับ น้องขึ้นกับวงชาญชัยวอเทค นะครับ ซึ่งเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะฮะ พระครูสุขวรวรการเนาะ เจ้าคณะตำบลพังตรุ เจ้าอาวาสวัดหนองพังตรุนะครับ นี่ฮะ นี่คืองานวันนี้
อ่า
อืม ก็เดี๋ยวครับนี่คือป้ายงานวันนี้ อ่าน้องขึ้นกับวง ชาญชัยวอเทคนะครับอ่า เมื่อคืน วงสามดาวเนาะแล้วก็คารามายวันนี้ชาญชัยวอเทคแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นดนตรีสดหรือเปล่าใช่ไหมพี่
อ่า
อืม
ไม่แน่ใจ
ไปเราไปดูบรรยากาศเวทีก็อยู่ตรงไหนพี่
นะเวที
เออ เออเออ
ทางสนามหญ้าโรงเรียน
อ๋อ
เข้าไป
ฮะ
แค่มาร่วมงานทำบุญวันเกิดหลวงพ่อ
อ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยว ไหนๆก็ไหนๆเรามีไมค์ละ เราต้องใส่ไมค์ด้วยคนละตัว พี่ก็อธิบาย เอฟ ซี ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง เข้าแล้ว
เออ
โอเควันนี้สองร้อยเจ็ดสิบเก้าท่านฝากกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้มางานอายุวัฒนะเนาะที่วัดหนองพังตุไป
ก็มีโรงโรงทาน
อ๋อมีโรงทานด้วยเหรอพี่ อืม นะครับอ๋อนี่เป็นโรงทาน
เพิ่งเพิ่งจะทำบุญฉลองวันเกิดหลวงพ่อเสร็จสักครู่นี้เอง
อ๋อ เนี่ยครับ พอดีเราไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาพี่เรากินข้าวก่อนไหม <laughs> นี่ฮะบรรยากาศโรงทาน เออ อ๋อ วันนี้พี่มาบ่อยไหมครับ
วันนี้ก็มาบ่อยมามามาทำบุญขอพร
มาทำบุญขอพร
ขอพรตรงเอ่อช้าง
อืม
ช้าง ช้าง
อ๋อที่รูปปั้นช้างใหญ่ๆนะ
ใช่ใช่ใช่
เอ่อทำไมเขามีความเชื่ออะไรเขาถึงปั้นรูปปั้นช้าง อ่าองค์อ่าใหญ่ตรงหน้าวัด
ก็เขา เขาจะนับถือพระพิฆเนศ
อ๋อ
พอดีเขา เอ่อเป็นสามเสียน
ครับผม อืมนับถือพระพิฆเนศ
ก็ คนก็นับถือเขาอาจจะไปเดินทางไปต่างจังหวัดไปที่ยัง ไกลๆไม่ได้ก็ต้องมา
ครับผม
ที่วัดเนี่ย
อืม
พอดีที่วัดนี้หลวงพ่อเดิมเป็นหลวงพ่อที่ควร
ครับ
ท่านมีชื่อเสียง ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
อ๋อ
ก็ เขาดังในเรื่องวัตถุมงคล
ครับผม อืม ครับผม
ก็ หลวงพ่อประจำวัด
อ๋อครับผม ฮะ
ทีนี้ก็งานงานฉลองก็ จะจาก พระฉันมา
ครับผม อ๋อนี่ก็จะเป็นบรรยากาศงานข้างใน เมื่อกี้เห็นพระสวดมนต์
ครับใช่ใช่
เพิ่งพิธีเพิ่งเสร็จใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
พิธีเพิ่งเสร็จ ไป เราเดินไปเรื่อยๆครับพี่ นี่ฮะ อืม
ก็จะมาทำบุญ
ครับผม
ถวายพระทหารเพล
อ่าเมื่อพร้อมแล้วข้างหลังพร้อมยัง เรียบร้อยต่อไปก็บูชาข้าวพระ
อ๋อ
พิจารณาพระคาถาโดยพร้อมเพรียงกัน ปฏิสังฆาโย นิโส ปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนะมัตตายนะมังคณายนะวิภูสนายะ
อ๋อ ครับผม
ยาวะเทวะอิมัสสกายาสริ
อ่า อยู่ในช่วงพิธีการยังพิธีสวดมนต์อายุวัฒนะอยู่เนาะ
ยา คณายวิเหสุปรติยาพระมจริยานุกหายา อิติปุรานันจะเว
หน้า
ทตังปฏิหัง
ทีมงานที่ใส่เสื้อประจำ
ครับผม
วินวัจจะเว
ใส่เสื้อเป็น
ท
เสื้อทีมหรือว่า
ตังนอุปาเท
ครับผม
ข้อมูลข้อมูลที่
สามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัต
อื ม
จะปาสุวิหารโรจาต
คือยังไงครับพี่ใส่เสื้อนี่คือคือ
ิ
ใช่เสื้อทีม
เสื้อทีม อืม ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดหนองพังตุนะฮะ วัดหนองพังตุนะครับตอนนี้ อ่ะบรรยากาศในงานครับวันนี้ เดี๋ยวสักพักจะพาไปดูเวที วันนี้น้องขึ้นสองทุ่มครับที่วัดหนองพังตุนะครับ น้องขึ้นเวทีสองทุ่มนะครับ
นมัสการ
ท่านพระครูสุขาวรการ เจ้าคณะตำบลพังตรุ และเจ้าวาดวัดหนองพังตรุ แล้วก็ พระสังฆาธิการ เจ้าวาด โรงเรียนตำบลสงฆ์ตำบลพังตรุ และคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่าน
อ่ะนี่ครับอันนี้บรรยากาศในวัดเนาะ
อบเขตสุภาพร
พิธี
แล้วก็ท่านพุทธศาสนิกชนชุมชน ญาติโยมของพระอาจารย์ ที่เคารพอย่างสูง ไม่บ่อยนักหรอก ที่
ทิกระดานสวัสดีครับพี่โสพัชชาครับผม
โดนลูกศิษย์ บังคับให้พูด เชษบอกว่า ผมจะให้พูด ก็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  นาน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 จะมีเขาจะบังคับให้พูด เออก็เป็นที่ทราบแล้วนะครับว่า มีตัวเลขอยู่สองตัว ห้าหนึ่ง กับสามสิบ พระอาจารย์ ท่านพระครูสุข วรการ มีอายุครบห้าสิบหกปี
อ่าอยู่วัดหนองพังตุครับมาชมสถานที่ครับ
บวชมาแล้วสามสิบพรรษา
ที่น้องแสดงคอนเสิร์ตค่ำนี้ครับเย็นนี้
เรียกวันนี้ว่า
พาทุกคนมาดูหน้าเวทีครับ
วัน พิธีอายุวัฒนมงคล แด่พระคุณเจ้า ท่านพระครูสุขวรการ ก็ มีอะไรบ้างในวันนี้ ไม่ได้จัดงานหรูหราอะไรมากนัก ก็ ท่านก็